เราอยากได้ที่เป็นที่ของเราเอง นะครับที่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรา culture ของเรา แล้วก็มาศึกษาเส้นทางโอ้มันจะมีรถไฟผ่านนะ รถไฟฟ้าสายสีนะมีชมพูมีสายสีเขียวแล้วก็มีสายสีแดงแล้วก็ศึกษาลองวิเคราะห์ดูว่าพนักงานแต่ละคนจะสะดวกไหมในการเดินทางซึ่งมันตอบโจทย์ นะครับพอมันตอบโจทย์ปั๊บ เราก็มาดูว่าใครจะไกลที่สุดถ้ามาอยู่ที่นี่ ปรากฏว่าคนที่ไกลที่สุดคือผม นะฮะ ผมก็บอกไม่เป็นไร ถ้าเป็นเราเรารับได้ ขอให้ส่วนรวมนะเขาโอเค คำว่าปิโตรเคมีมันกว้างสุดๆเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นที่เราสัมผัสกันอยู่เนี่ยล้วนแล้วมาจากปิโตรเคมีทั้งนั้นสิ่งที่ APC โดดลงมาจับเนี่ย มันจะเป็น กลุ่มเคมีเฉพาะทางที่เราเรียกว่าสารละลายโซเวนต์ สารละลายโซเวนต์เนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่เรานำไปใช้ผลิตสินค้าในหลากหลายอุตสาหกรรม เช่นอุตสาหกรรมสี อุตสาหกรรม ทินเนอร์ กาว ยาฆ่าแมลงหมึกพิมพ์โอ้แล้วก็อีกหลากหลาย นะครับมันกว้างมากมันเหมือนกับข้าวอะครับ เราสามารถจะขายเข้าไปในร้านอาหาร ทั่วประเทศไทยเลย ปัจจัยในการทำธุรกิจเนี่ยสำหรับธุรกิจเรามันจะมีผมเรียกว่ามันมีเสาหลักอยู่4ต้น supply เราจะต้องมี supply ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก นะครับโลจิสติกมี warehouse มี shore tank ของเราเอง Marketing เราต้องมีทีม Marketing ที่แข็งแกร่งส่วนสุดท้ายคือส่วน Finance ถ้าเสาหลัก4ต้นนี้ นะครับแข็งแรง การจะต่อยอด <coughs> มันเหมือนเรามีเสาหลักบ้านนะฮะ แล้วเราจะต่อยอดให้บ้านมี1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้นต่อได้สบายเลย พอคุณพัฒนาแล้ว ธุรกิจคุณโตแล้วคุณจะต้องคืนสู่สังคมเราดำเนินการเรื่องนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ก่อนโควิดอยู่แล้วคนที่ขาดอยู่ในสังคมตอนนี้ทำยังไงเราจะไปเติมเต็มให้เขาได้ เราก็เลยพยายามเร่งพัฒนาแล้วก็เอาไปบริจาคเป็นหลักเราต้องการจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือวิกฤตของประเทศ แล้วหลังจากนี้พอทุกอย่างมาสงบนิ่งลงแล้ว จากประสบการณ์ที่เราได้ เราก็ค่อยมาต่อยอด แล้วค่อยมาคิดว่าเราจะหากินยังไงดี ก็ให้เด็กๆเข้าไปคิดต่อ เด็กเราเนี่ยที่เดินทางมาจากที่ไกลๆอ่ะบางทีเขาก็มาถึงออฟฟิศตั้งแต่6 โมง เขาก็นั่งในออฟฟิศไม่ได้ทำงานไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้ นะฮะนั่งก็ร้อนเหงื่อแตกหรือเด็กบางคนตอนเย็นๆงานยังไม่เสร็จ ต้องการจะอยู่ต่อ ถูกปิดแอร์เรียบร้อยแล้ว เป็นต้นนะครับจะเข้าจะออกอ่ะ คือ เราไม่สามารถหาที่จอดรถได้แล้วก็วน วนวนวนเป็นชั่วโมงวน วนแทนที่เราจะขึ้นไปทำงาน เราก็ต้องวนอยู่อย่างนั้นนะครับนะฮะ เพราะเลือกที่นี่เพราะว่า มันสะดวกต่อส่วนรวมแล้วเนี่ยเราจะมีความเป็นตัวของตัวเอง และส่วนตัวผมชอบการทำงานที่มีอิสระ นะครับอย่างที่เนี่ยบางคนมาคือผมทำห้องออกกำลังกายไว้ข้างบนใช่ไหม บางคนก็อาจจะมาตั้งแต่ตี 5 6 โมงเช้าเขาก็ขึ้นไปออกกำลังกายก่อน เราก็มีห้องอาบน้ำห้องแต่งตัวเขาก็อาบน้ำแต่งตัวก็8 โมงก็ลงมาทำงาน คือฟรีสไตล์เลย แล้วก็ที่นั่งในตึกเนี้ยก็ไม่ได้ fix คุณอยากจะมาทำงานในสวนหย่อมผมคุณก็มานั่งทำงานคุณอยากจะไปนั่งร้านกาแฟก็ไปนั่ง ก็คือฟรีสไตล์ Home sweet home อ่ะพอมาออฟฟิศนะ มีความเป็น homey เขาก็ค่อนข้างจะมีความสุข นะครับพอเขามีความสุขเนี่ย ผมก็เห็นผลนะว่าประสิทธิภาพในการทำงานของเขาอ่ะมันก็ดีขึ้นเป็นเงาตามตัวผมอ่ะ มีความเชื่อมั่นว่าสำหรับตัวเองนะ คือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดขององค์กร โดยเฉพาะ APC อ่ะมันไม่ใช่ตึกไม่ใช่เครื่องจักรไม่ใช่อะไรเลยแต่คือพนักงานเพราะฉะนั้นเราถึงต้องดูแลเขาทั้งกายและใจและครอบครัวเขาด้วย นะฮะนั่นคือประเด็นหลักเลยที่ทำไมเราถึงพูดถึงพวกเขาตลอดเวลา